โอ้โห แบบขึ้นเร็วมากนะครับ แปดแสนแล้วครับตอนนี้เก้าแสนแล้วครับ ล้านแล้วล้าน
คำเตือน รายการนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในโปรแกรม Slot Booster อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าโปรแกรมนะครับ กรอก User และเลขที่ใบงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีแดงด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็รอโปรแกรมโหลดเหมือนเดิมครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับในขั้นตอนนี้ ก็รอจนกว่าจะมีสีเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเกมที่เราจะเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เลือกเกมแล้วนะครับ เป็นเกมใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับผม วันนี้มาในทุน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะครับ ผมจะทำการซื้อ free spin นะครับ buy free spin นะครับ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับ กับทุนในวันนี้นะครับ มาดูนะครับว่าโปรแกรม Slot Booster ของเราจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ผมจะเลือกไว้ที่ สิบสอง free spin นะครับ โอเคครับผม เริ่มกันเลยครับ โอ้โห มาหมุนแรกก็เงียบเลยครับ เอาโอเคครับผมมา วาย หนึ่ง คูณสามครับ บวกคูณอีกสองครับ เป็นคูณห้าแล้วนะครับ ก็ y กับตัวคูณจะค้างอยู่แบบนี้นะครับ เป็นคูณห้าแล้วนะครับ ก็ไปต่อครับ โอเคครับผม ก็บวกมา คูณเพิ่มอีกสามนะครับ เป็นตอนนี้เป็นคูณแปดแล้วนะครับ คูณแปดมา เหลืออีกเจ็ด free spin นะครับ เจ็ด free spin ไปครับผม ไปครับ ไปครับ เอาตัวคูณเพิ่มมาอีกแล้วครับ เพิ่มมาเท่าไหร่ครับผม เป็นสาม เป็นสิบตัวคูณนะครับ เป็นคูณสิบแล้วนะครับตอนนี้ ก็รัวๆไปเลยครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน หนึ่งหมื่นแล้วครับ หมื่นห้า วินรวมตอนนี้อยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ สี่หมื่นแล้ว เหลืออีกสี่ free spin นะครับ ตอนนี้เมกะเวของผมก็หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดนะครับ ไปครับผม ซุปเปอร์นะครับ ในระดับซุปเปอร์ก็ วิ่งเร็วพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามหมื่นแล้วนะครับ สี่หมื่น โอเคครับ ห้าหมื่นแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจโปรแกรมดีๆก็ add ไลน์มาที่ Hackslot ได้เลยนะครับ เมกานะครับในรอบนี้นะครับ สองหมื่นแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้ กำไรมา หนึ่งแสนกว่าบาทแล้วนะครับ ก็ยังไม่พอนะครับ ซื้อไปหนึ่งแสนได้มาหนึ่งแสนนี่ก็ยังไม่พอเท่าไหร่ ขออีกหนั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 กๆมาดิ หนักหนักๆมา โอ้โห มาแล้วครับ หนึ่งแสนสองแสนแล้วครับ สามแสนโอ้โห รางวัลใหญ่แน่นอนครับ สี่แสนแล้วครับ ห้าแสนแล้ว หกแสน โอ้โห แบบขึ้นเร็วมากนะครับ แปดแสนแล้วครับ ตอนนี้เก้าแสนแล้วครับ ล้านเนี่ยล้านแล้วล้าน โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ โห รางวัลใหญ่ครับ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับ ล้านหก ล้านเจ็ด โอ้เย็ดเค หนึ่งล้านแปดแสนนะครับ วินรวมตอนนี้สองล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ สองหมื่น โอ้ รางวัลใหญ่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ มาอีกหนึ่งแสนนะครับ โอ้ โอ้ แบบ รางวัลนี้แบบตั้งแต่เล่นสล็อตมานี้เพิ่งเคยได้นะครับ ซื้อสปินไปหนึ่งแสนได้มาสองล้านนะครับ โอ้ แบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ กับตัวโปรแกรม Slot Booster ของเรานะครับ แบบนี้ทางคาสิโนมีงงครับ โบนัสแตกสองล้านสามเย็ดเข้โอ้ผมยังอึ้งไม่หายเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปใช้ตังก่อนนะครับสองล้านกว่าบาทไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ คลิปหน้ารอติดตามกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ